สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาออกไปเดินดูเห็ดข้างทางนะคะ
มันไป
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินพาสกายล่าไปเดินกันค่ะ แล้วก็ไปสำรวจเห็ดด้วยค่ะว่ามีเห็ดอะไรเกิดมั่งนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าตาเห็ดออสเตรเลียกันค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศแถวบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คือเงียบมาก เงียบมากๆเลยค่ะ เดินมา สองร้อย เมตรแล้วรถยังไม่ได้ผ่านเลยค่ะ เนี่ย park เนี่ยค่ะ มันจะมีต้นยูคาลิปตัสเยอะมาก แล้วก็เห็ดก็จะเกิดแบบนี้เลยค่ะ มีเห็ดผึ้งที่เราจับแล้วเป็นช้ำๆน่ะ ไม่รู้ว่าเรียกเห็ดผึ้งอะไร อันนี้จะเป็นเขี่ยๆดูน่าจะเป็นเห็ดผึ้งขมค่ะเนี่ย แม่บ้านเขี่ยดู เนี่ยใช่เลยเนี่ย
โอ้อันนี้เห็ดขม เห็ดขม เห็ดขม
อันนี้ก็จะเป็นเห็ด เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งค่ะ อันนี้เป็นเห็ด เป็นเห็ดหน้าแร่ เห็ดหน้าม่วงๆอะค่ะ
เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านค่ะ นี่ดอกหนึ่ง โน่น เห็ดถ่าน ช่วงนี้ฝนตกแล้วก็สลับกับอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ เห็ดออก เห็ดจะเป็นเห็ดประเภท อุ้ย แม่เจออันนั้น เดี๋ยวแม่จะไปดู แถวเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็น มันเป็นป่าเห็ดละโงกนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่เคยเก็บกินหรอกค่ะ แต่ว่ามันจะมีให้เห็นทุกปี ปีละเยอะๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเห็ด เห็ดที่เกิดกับดินนะคะ เห็ด เห็ดหน้าสีม่วงๆ เห็ดถ่าน เดี๋ยวแม่บ้านจะไปถ่าย ใช่เห็ดละโงกหรือเปล่า นี่มาดู เราจะถ่ายเห็ด นี่เห็ดละโงกค่ะ อันนี้เป็นเห็ดละโงกริมทาง ละโงกริมทางค่ะ ริมทางจริงๆ รถวิ่งสวนอยู่เลย บรรยากาศประมาณเก้าโมงเช้าค่ะ แถวบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ มันจะเงียบๆ ออสเตรเลียมันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเงียบๆ ไม่ ไม่เอะอะมะเทิง ไม่มีของขายตามถนนเหมือนบ้านเรา ถ้าจะขายต้องขอเป็น กิจจลักษณะและเขาก็ต้องอนุญาตด้วยค่ะ ถึงจะทำการขายได้เนาะ ดู เห็ด เห็ดออก ไป เราก็เดิน ชมเห็ดชมนกชมไม้ไปค่ะ ทำให้การออกมาเดินตอน โอ้โห อันนี้เห็ดอันนี้เดี๋ยวมามีไปดูก่อน ทำให้การออกมาเดินตอนเช้าเป็นเรื่องสนุกค่ะ โดยที่ เราก็มาส่องเห็ดเล่นๆค่ะ ดู เห็ดเยอะแยะเลย ไม่รู้เห็ดอะไร มีสารพัดเห็ดค่ะ ทั้งเห็ดมีพิษ เห็ดกินได้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ไม่เคยกิน แต่หน้าตาก็ คุ้นๆ น่าจะกินได้ แต่ถ้าเรามีเคย เอ้ย มีใครพา พาเรากินอย่างเงี้ย เราจะกล้ากินค่ะ แต่ว่า ไม่มีใครพากินเนาะ เราก็ไม่กล้า เพราะว่าเราไม่เคย เราไม่สันทัดเรื่องเห็ดค่ะ มาลูกมา เร็วๆๆๆๆๆ โอ้ย ไป เดี๋ยวแม่บ้านจะพาเดินดูไปเรื่อยๆค่ะ แถวเนี้ยปกติแล้วเห็ดมันออกเยอะ มาเดินทีไรก็จะเจอเห็ดเนี่ยค่ะ เห็นไหม เห็ดอันนี้เห็ดผึ้งนะคะนี่ เห็ดผึ้งที่เป็น ที่เป็นสีแดงๆเหลืองๆนะคะ เวลาเราจับขาก็จะช้ำ อันนี้เห็ดน้ำหมาก เยอะแยะ ค่ะเป๊ะ ไป <laughs> รถก็จะดู <laughs> ยายคนนี้มันมองอะไรที่พื้น <laughs> มาลงมา นี่ เห็ดค่ะ จะเรียกเป็นเห็ดน้ำหมากเหรอ เห็ด เห็ดก่อได้ไหม หรือเห็ดน้ำหมากก็ไม่รู้อะค่ะนี่ หนุนเยอะแยะเลย เต็มเลยค่ะ อุ้ย ไป อีกไกลกว่าจะถึงบ้าน จะไหวไหมนิล่าเรา พยายามพาตัวเองออกมาเดินตอนเช้าค่ะ แล้วก็พาสกายล่าออกมาเดินด้วย อ้วนกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ <sighs> มันเป็นอะไรที่ยากเย็นแสนเข็ญมาก อื้อหือ ดอกนี้สวยมาก สวยมากให้เพื่อนๆดูกำลังเบบี้เลยค่ะ ดู เนี่ย เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้ง ขาช้ำๆม่วงๆอ่ะ เวลาเราแตะเขาอ่ะ เนี่ยอันนี้เห็ด เห็ดดิน <laughs> รู้ทุกเห็ด รู้ทุกเห็ด ตั้งชื่อให้ทุกเห็ด มาลูกมา เพราะว่าดู YouTube เกินค่ะ ดู YouTube แต่ละวันนี่ เข้าแต่ป่ากับเขา บางทีแบบ สามีก็ขึ้นเตียงแล้ว ลูกก็เข้านอนแล้ว เรายังแบบ เออ ไปทุ่งนาอยู่ <laughs> ท่อง YouTube อยู่ค่ะ อยากลดน้ำหนักลงสักหน่อยมันทรมาน มันอ้วนค่ะ แม่บ้านอ้วนมากเลย กลับมาจาก holiday ก็แบกน้ำหนักมาจากเกาหลีสี่กิโลอะค่ะ แล้วทีเนี้ย ก็มาอยู่บ้านลดลดขึ้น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 ลดลด ลดสองขึ้นสองลดสองขึ้นสองอย่างเนี้ยค่ะ มันก็เลย ไม่ไหวจริงๆ ไปลูกปะ ได้ละ ได้เลย ฮึบฮึบหน่อยฮึบฮึบหน่อย อีกประมาณกิโลครึ่งถึงบ้าน ไปเดินกัน แต่ยังดีหน่อยเวลาที่แบบมันมีลมพัดมามันเย็นค่ะ มันไม่ได้ร้อน อากาศมันไม่ได้ร้อนซะทีเดียว เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วง ในช่วง <laughs> ในช่วงออทัมค่ะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะ เขาเรียกออทัมแต่ว่า ออสเตรเลีย ก็มีสี่ฤดูค่ะ แต่ก็ไม่เชิงจะฤดูใบไม้ร่วงดูเขียวไปหมดเลย ดูอะไรคะ ไปลูกปะ ได้ละ จริงๆ plan ไว้ว่าจะเดิน จะเดินไปถึง roundabout วงเวียนตรงนั้นนะคะ ที่เป็นป่า แล้วจะเดินเข้าไปในป่า เพื่อที่จะไปดูเห็ด เพราะว่าป่านี้มันเป็นป่าหลังบ้านค่ะ อยากดูว่ามันมีไหม แต่ว่าเดินมาถึงตรงนี้มันเหนื่อยๆไงไม่รู้อะค่ะ มันจะไหวไหม บางทีก็จะเดิน เลี้ยวซ้ายขึ้นบ้านไปเลยค่ะ เข้าไปในหมู่บ้านเลย เอาบรรยากาศเช้าวันเสาร์ของออสเตรเลียมาฝากนะคะ ทุกๆท่าน ขอให้ Have a good weekend นะคะ
มาแวะพักที่ใกล้บ้านอีกทีค่ะ ดูเห็ดดิมันน่าเก็บมากๆเลย
เนี่ยเห็ดผึ้งขมนะ เต็มเลย นู่น เต็มเลย โอ้ย ผู้ใดกินเห็ดเผิงขม ไปลูกปากลับบ้านกัน กลับแล้วกลับบ้านแล้วสกายล่า say bye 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 เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye สกายล่า bye bye.